สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง ซื้อมาแล้วยังบ่ได้เฮ็ดชั้นใส่เฮียค่ะพี่น้องยังบ่ได้เก็บไว้ดีเทื่อเพิ่นออกมาแล้วค่ะ ซื้อก้อนเห็ดสั่งก้อนเห็ดมาค่ะลองปลูกเบิ่ง ได้ผลดีเกินคาดค่ะพี่น้องยังบ่ได้เฮ็ดชั้นไว้เลยค่ะ คิดว่ามันอีบ่ขึ้นเพราะว่ามาสภาพแบบ สภาพย่ำแย่มากค่ะ หัวบิดหัวเบี้ยวไปทั่วทีปทั่วแดน คิดว่ามันอีบ่ขึ้นค่ะพี่น้อง เอากองกันไว้เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จุกหลุด ค่ะ คิดว่ามันอีบ่ขึ้นค่ะ คิดว่ามันอีบ่เกิด เนี่ยค่ะ แต่เสื้อเดินเต็มหมดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็น่าอี มีเห็ดดอกน้อยๆอยู่ข้างในแล้วค่ะ อันนี้ก็มีแล้วค่ะ โอ้ยต้องรีบเฮ็ดชั้นใส่ก่อนค่ะเฮ็ดชั้นคุมดีๆก่อน ซื้อมาทดลองเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ยงามค่ะพี่น้อง ว่าเห็ดนางฟ้าซั่น บ่เคยปลูกจักเทื่อ บ่เคยซื้อสั่งซื้อมาแบบนี้นะคะ บ่คิดว่า มันอี ออก บ่คิดว่ามันอีเกิดดอกซะนี้ค่ะ เสี่ยงเบิ่งค่ะ ซื้อมาเบิ่ง10ก้อน ดีใจหลายค่ะพี่น้อง ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะอุ้ยออกมาแบบซอใหญ่มากเลยค่ะ งามคัก อุ้ยป่านดอกไม้ค่ะพี่น้อง สะอ่อนหลาย งามแท้งามว่า โอ้ยต้องสั่งมาเพิ่มแล้วล่ะค่ะพี่น้องถ้าซะนี่น่ะเราบ่ต้องไปซื้อ ตลาดเลยเราเก็บไว้กินได้ค่ะพี่น้อง โอ้ยงามคัก ออกดีคัก ต้องเฮ็ดชั้นวางดีๆแล้วล่ะค่ะพี่น้อง งามคัก โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นหลายพี่น้อง ดีใจดีใจ ดีใจอีได้เก็บเห็ด บ่ได้เก็บเห็ดป่าก็เก็บเห็ดก่อนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อยากไปเก็บอยู่เห็ดอยู่ป่าก็ได้แต่แถวนี้มันบ่มีป่าค่ะ มีป่าก็บ่มีเห็ดออก ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เห็ดเฮาสั่งมาหลายมื้อแล้วล่ะค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ถึงบ่ฮู้ล่ะ นะ อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะค่ะ โอ้ย งามแฮงเลยพี่น้อง ดีใจตื่นเต้น บ่คิดว่ามันอีออก งาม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  พอซื้ออีกอยู่ค่ะพี่น้อง พอสั่งมาอีกอยู่ สั่งมาลองเบิ่ง 10 ก้อนก็น่าจะได้บ่ถึง 10 อะค่ะ งามคัก วางไว้พื้นห้องซักผ้าค่ะ <laughs> ไอ้ห้องนี้เอาไว้ซักผ้าล้างจานค่ะ ห้องนี้น่ะ แต่บ่ได้เฮ็ดซั้นให้เขา วางไว้ซื่อๆ ค่ะ วางถิ่มไว้ซื่อๆ บ่ได้คลุมบ่ได้หยัง ขย้อนเพิ่นเกิดให้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ตื่นเต้นดีใจหลายค่ะ มาเห็นเห็ดเกิด ก็เลยเอามาให้พี่น้องชมค่ะ เอามาให้พี่น้องชื่นชมนำกัน ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด้อค่ะ ค่ะ ถ้ามันออกหลายกว่านี้ อีมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ